สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ ก็มาเจอกันริมคลองที่เดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่มีเมนูอะไรนะ แต่เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ ดูนะฮะ ริมคลองที่เดิมของเรานะฮะ นี่ครับยอหักไปแล้วครับผม หักแล้ว ยังไม่ได้ทำใหม่เลย ต้องทำใหม่ก่อนนะจะได้ยก นี่ครับน้ำที่น้ำมันน้ำใสมากเลย น่ากระโดดนะฮะแต่ว่ามันมีปิงนะครับ <coughs> ปิงเยอะด้วย ไม่รู้ปิงมันมาอย่างไรแต่ก่อนมันไม่มีนะ แถวเนี้ยปิงเยอะ แต่ปลาก็เยอะมันเนี่ย ปลาในคลองนี้เยอะเยอะมาก อันนู้นยอนู้นยังไม่พังนะยังยกได้อยู่ พออยู่ อันนี้ก็ อุปกรณ์ทำอาหารของเรานะฮะเตาถ่าน กับพื้นที่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เดี๋ยวจะพาไปดู พืชสวนครัวของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็นะครับหลักๆเลยนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีมะรุมอย่างนี้ฮะ นี่คือมะรุม มะรุมเนี่ยก็แกงส้มได้นะฮะ ดอกของเขานี่ก็เอาไปทำเป็นลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ อร่อยนะครับ มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุดของ มะเขือพวงนะครับ เนี่ยมะเขือพวง ของของเรานี่พืชสวนครัวนี่จะครบเลยนะฮะ มีดอกจำปีด้วยนี่ครับ พริกขี้หนูสวนตัวนี้ ครับ ฝรั่ง <coughs> ผลไม้แล้วก็มีนี่ฝรั่งฝรั่ง ลูกใหญ่กิมจู โอ้ดอกบัวนะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลานี่ก็มีอยู่นะมีปลาอยู่ เลี้ยงอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปล่อยเป็นธรรมชาตินะ บ่อปลาธรรมชาติของเรา นี่คือดอกแค นี่ครับ ดอกแคนี่ งามมากเลยเมื่อเช้าเก็บไปแล้วถุงหนึ่ง นะ นี่ก็จะเป็นตะไคร้ ตะไคร้นี่ไม่ต้องซื้อกินเลยครบ ตะไคร้นี่กินได้เป็นปี พอเริ่ม น้อยลงพอเริ่มจะตายแล้วก็ปลูกขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นต้น ต้นอะไรไม่ทราบครับ แต่เขาบอกว่ามันกันอะไรได้กันงูอะไรได้ ใครรู้ก็ช่วยตอบมาหน่อยแล้วกันนะผมไม่ค่อยรู้หรอก แต่ว่าปลูกไว้นี่แหละ อันนี้ เดินไปดูอีกนะฮะ มีเยอะ ไม้อะ ก็อันนี้ก็เป็นต้นอ่า ต้นกะหรี่นะฮะ เห็นมีป้า ป้าแดงฮะเขา บอกว่าเป็นต้นกะหรี่ เนี่ยเขาขึ้น เอาไปทานได้นะครับตัวนี้ มีประโยชน์ ป้าแกบอกมานะผมก็ไม่ไม่เคยกิน ครับ แต่ว่าผมก็ลองเอาไปแกง แกงกะหรี่อ่ะก็อร่อยอยู่ หอมๆกลิ่นเขาจะฉุนๆมาก นี่ได้มาจากคอนโดนะฮะ คอนโดคือเขาจะอยู่ คนอินเดียอยู่เยอะ คนแขก เนี่ย ทีนี้ก็จะมีพวกมะนาว เดี๋ยวคอยดูมะนาวนะมะนาวลูกเริ่มเทิม นี่มะนาว โอ้มะนาว ลูกใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ปล่อยให้อยู่ทำให้ให้เขาขึ้นธรรมชาติอะ ไม่ต้องไปรบกวนเขา ต้นไม้จะได้งามนี่ก็ขา ขา ไปดูอีก อันนี้ก็จะเป็น เชอรี่ เชอรี่แดง นี่ฮะ หวาน ออกดอกแล้ว เดี๋ยว เช้าเขาเก็บไปแล้ว กินได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดู อย่างอื่นเพิ่ม นี่ก็มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้ลูกว่านะต้นว่า นี่ครับ ขนุน ขนุนก็มี นี่ฮะขนุน เอาละทีนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อหม่อนต้นหม่อน หม่อน นี่ต้นหม่อน เวลาเก็บทีนึงนี่เวลาเขาออกทีดีเยอะมากนะครับต้นนี้ หม่อน เยอะ แล้วก็นี่ ก็เป็นพวก เอ่ออันเอทับทิม ทับทิมนี่ดกมากเลย นี่ครับ เต็มต้นเลย เนี่ยก็นี่นะ แล้วก็จะมี มะม่วงทำดอกไม้แล้วก็นี่เป็นลิ้นจี่จักรพรรดิ แต่ยังไม่เคยออกลูกเลย หรือว่ามันผิดอาอากาศหรือเปล่า ปลูกประการไม่น่าจะออกลูกแต่ก็สวยดีปลูกไว้ที่นี่แหละ อันนี้ก็พริกนะฮะพริก พริกแล้วก็กะเพราแดงแล้วก็อันนี้ ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ แมงลัก ทุกอย่าง แทบไม่ต้องซื้อเลย อันนี้ไปลงไปดูครับอันนี้เป็น จุดที่ไม่เอ่อของมึนเมาไม่ไม่ดีครับ แล้วก็อันนี้เป็น พริกนี่ฮะ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะ อันนี้เผ็ดจี๊ดเลย นี่อันนี้ส้มโอของเรา ครับ ดอกไม้แล้วก็มีฮะ ดอกเข็มเหลือง สวยงาม นี่ฮะ ต้นไม้เราเยอะมากเราปลูกไปทุกอย่าง แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรพวกผักพืชสวนครัวเนี่ย ครบ นี่ครับ ใบอะไรครับเนี่ยอันนี้คือ อ่าต้นไอ้นี่อะไรนะ คนเหนือเรียก ผักแพรวใช่ผักแพรวนี่ผักแพรว อันนี้ต้องทำลาบกินอร่อยมากครับ อันนี้ก็กะเพราแดงเหมือนเดิมและอันนี้ฮะ ต้นกะหรี่ที่ว่าทำไว้ให้คุณป้าแดงนะฮะ ที่เขามาเม้นนะฮะ ที่เขาขอซื้อแต่ผมไม่ได้ขายหรอก ทำให้เขานี่แหละ เดี๋ยวรอป้าแกมาเอาอันไหนก็ มาได้เลยนะครับสามต้นให้ไปฟรีๆเลยครับ แล้วก็นี่ฮะ <coughs> สะระแหน่ของเราอีกใส่กระถางไว้ เยอะปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลย ก็มีต้นไผ่ต้นอะไรด้วย อ่า ธรรมชาติบรรยากาศดีครับจุดนี้ นี่ครับอันนี้เป็นต้นไผ่ ไม่มีหน่อเลย โอเคครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าใครสงสัยต้นไม้อะไร อยากรู้อะไรก็ ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ อ๋อยังไม่ได้แนะนำอีกอย่างหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือมะตูมแขก นี่ครับมะตูมแขกเขาจะมี พริกไทยสีชมพูเนี่ยอีกชื่อหนึ่ง เอาไปทำเป็นพริกไทยได้ เป็นข้างในมันจะเป็นนี่ เป็นหอมๆนะเม็ดนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ